Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบ
UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน ทำดีมีคนรู้ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 พร้อมด้วยนางสุวรรณีสิริเวชพันธ์ สมาชิกวุฒิสภา พลเอกสราวุธชลออยู่ สมาชิกวุฒิสภา และนายณัฐ ผาสุข เลขาธิการวุฒิสภา ลงพื้นที่ชุมชนเฟื่องฟ้าพัฒนาเขตประเวศ เพื่อมอบถุงยังชีพ ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาเพื่อประชาชน ร่วมสู้ภัยโควิด-19 ให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวน 79 ชุด โดยเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการจำนวน 7 ราย โดยมีนายอนุกูลปีดแก้ว รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายโชคชัย วิเชียรชัยยะ รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นายสราวุธมูลโพ ผู้อำนวยการกองตรวจราชการ นายอุเทนชนะกุล ผู้อำนวยการกองคุ้มครอง ผู้แทนกรมกิจการเด็กและเยาวชน และผู้แทนการเคหะแห่งชาติให้การต้อนรับ จากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภา นำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ได้เดินทางไปยังชุมชนศรีนครินทร์ 9 เขตสวนหลวง เพื่อมอบถุงยังชีพ โครงการสมาชิกวุฒิสภา เพื่อประชาชนร่วมสู้ภัยโควิด-19 ให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวน 130 ชุด โดยเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการจำนวน 5 ราย สำหรับการมอบถุงยังชีพในครั้งต่อไปนั้น กำหนดการไปมอบณชุมชนลำชะล่า โคกบ่าวสาว เขตบางเขน และชุมชนริมคลองกระจะ เขตบางกะปิ สำหรับชุมชนอื่นๆ จะกำหนดวันลงพื้นที่ต่อไปค่ะ
ดิฉัน ขอบคุณ ท่านสวนะคะ ที่จะมาแจก สิ่งของให้กับชาวบ้านชุมชนเฟื่องฟ้านี้ เพราะทุกคนเดือดร้อนกัน ตอนนี้โควิดก็ระบาด งานการก็ถูกพัก อย่างดิฉันเองนางเยาวลักษณ์มั่นใจ ก็ทำหน้าที่เป็นกระเป๋ารถเมล์อยู่สาย 365 ที่สมุทรปราการ ก็โดนสั่งพักจอดทั้งบริษัท ก็ขาดรายได้ ตอนนี้ก็คือทุกคนเดือดร้อน เราเองก็ไม่รู้จะพึ่งพาใคร พอดีเราได้จากประธานชุมชนท่าน ก็เลยติดต่อมา ว่าท่านสวได้มีความกรุณา มาแจกถุงยางชีพให้แก่ชาวบ้านของพวกเรา ณ ที่นี้พวกเราก็ขอขอบคุณ ท่านสวจากวุฒิสภาด้วยนะคะ ที่ช่วยเหลือประชาชน ที่ขาดรายได้ตอนทุกวันนี้กับเรื่องโรคโควิดนะคะ
วันนี้ดิฉันมีความ ยินดีแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากที่ท่าน วุฒิสภานะคะท่านคณะสว ได้เข้ามามอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับชาวชุมชน ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยพี่น้องเราถึงไม่เป็น ไม่มีคนเป็นในชุมชนแต่ว่ารอบชุมชนเป็นทำให้เราเนี่ยรู้สึกอึดอัดไปไหนไม่ได้หวาดระแวงกัน นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องเราต้องการนะคะ ในนามตัวแทนของ ชาวชุมชนเฟื่องฟ้าพัฒนายังไงก็ขอขอบคุณท่านคณะวุฒิสภาทุกท่านนะคะแล้วก็ ผู้มีส่วนร่วม ทุกๆคนนะคะ ยังไงก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เรามากันที่กิจกรรมของวุฒิสภา โดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ร่วมกับคณะกรรมการดำเนินงานโครงการจิตอาสาเพื่อสังคมวุฒิสภา ในการลงพื้นที่เพื่อเป็นการให้กำลังใจ และมอบถุงยางชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนจังหวัดชลบุรี เมื่อวันอังคารที่ 18 พฤษภาคม 2564 ณ ตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยมีนายสิริเกียรติ ไม้งาม นายกเทศมนตรีตำบลพานทองกล่าวต้อนรับ นายแพทย์ปิยวิทย์ หมดมนทิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพานทอง รายงานถึงสถานการณ์ภาพรวมของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายกันนพ ธนภักดิ์พวิน สมาชิกวุฒิสภา และรองประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ประธานในพิธี เป็นผู้แทนสมาชิกวุฒิสภากล่าวส่งกำลังใจด้วยความห่วงใยจากวุฒิสภาให้กับพี่น้องประชาชนชาวพานทองและหน่วยงานต่างๆที่ช่วยเหลือกันในยามเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดจากโควิด-19 และเชิญผู้ร่วมงานทุกท่านยืนขึ้นพร้อมร่วมกันปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละอุทิศตนดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ต่อจากนั้นคุณวิไลลักษณ์ อรินธรรมพงศ์สมาชิกวุฒิสภามอบถุงยางชีพหน้ากากอนามัยแก่นายสิริเกียรติไม้งามนายกเทศมนตรีตำบลพานทองนายกันนบธนภักดิ์พวินสมาชิกวุฒิสภายังได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนและจำเป็นให้แก่นายแพทย์ปิยวิทย์หมดมนทินผู้อำนวยการโรงพยาบาลพานทอง พลเรือเอกชัยวัฒน์เอี่ยมสมุทรสมาชิกวุฒิสภามอบถุงยางชีพแก่นายแพทย์อาคมชัยวีระวัฒนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีพลเรือเอกนพดลโชคระดาสมาชิกวุฒิสภาร่วมมอบถุงยางชีพและหน้ากากอนามัยแก่พันตำรวจเอกอเนกบุตรอินผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพานทองนายพิพัฒน์ชนะสงครามและดร.ชยานันท์ติยาตรการชัยกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภาร่วมมอบถุงยางชีพและหน้ากากอนามัยแก่ตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.ดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์และนายสิริชัยไม้งามอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและกิจกรรมพิเศษอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคมวุฒิสภาร่วมมอบถุงยางชีพแก่ตัวแทนผู้นำท้องถิ่น และในช่วงท้ายท่านสมาชิกวุฒิสภาและคณะได้เยี่ยมชมการเตรียมความพร้อมในการจัดสถานที่การบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกด้วยค่ะ
กิจกรรมวันนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในโครงการของวุฒิสมาชิกเรานะฮะวุฒิสมาชิกเรานี่ทำไปหลายโครงการ วันนี้สวมาแล้วก็เป็นหนึ่งในโครงการของวุฒิสมาชิกที่เราทำกัน วัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 รวมทั้งให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายครับ
อำเภอพานทองเป็นอำเภอต้นๆในชลบุรีนะคะที่พบการแพร่ระบาดเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นอำเภอที่ มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีประสิทธิภาพมากค่ะใช่ค่ะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารณรงค์นะคะช่วยกันอยากให้ประชาชนทุกคนได้มาฉีดวัคซีนทางอำเภอพานทองเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะฉีดวัคซีนในวันพุธที่20กับ21นี้ค่ะโอ้สถานที่พร้อมดีมากนะคะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่จัดเตรียมไว้ก็ดีมากค่ะก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะมาฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ลำดับแรกนะครับผมขอขอบคุณท่านอนบธนภักดิ์พวิน ท่านรองประธานคณะกรรมการชุดนี้พร้อมท่านคณะสวทุกท่านและพร้อมพระอนุกรรมการนะครับ ที่เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนจำเป็นของท้องถิ่นเล็กๆอำเภอเล็กๆอย่างอำเภอพานทองนะครับ วันนี้ระดมสรรพกำลังไม่ว่าจะงานบุคลากร ข้าวของนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์อาหารแห้งไข่ไก่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมในฐานะตัวแทนพี่น้องชาวอำเภอพานทองเทศบาลตำบลพานทองขอขอบคุณคณะของทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เห็นถึงเทศบาลตำบลพานทองแล้วก็พี่น้องอำเภอพานทองกราบขอบพระคุณครับ
ผมอยากจะ เชิญชวนให้ พี่น้องทุกท่านนะฮะ ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็เป็นการช่วยประเทศชาติให้รอดพ้นจากภัยโควิดนะครับขอให้ทุกท่านเชื่อใจมั่นใจในรัฐบาลให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการทุกประการนะครับต้องขอขอบคุณแพทย์พยาบาลรวมทั้งบุคลากรที่เกี่ยวข้องที่อยู่แนวหน้าช่วยต้านภัยโควิดทุกท่านนะครับท่านเป็นผู้เสียสละ พวกเราสว ทุกท่านเนี่ยให้กำลังใจ ขอให้ท่านเนี่ย ปลอดภัย จากภัยโควิดแล้วก็ขอให้ท่านมีกำลังใจช่วยเหลือประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
ทำดีมีคนรู้วันนี้เรามากันที่กิจกรรมดีๆ ที่ทางสมาชิกวุฒิสภาได้มีความห่วงใยผู้ป่วย และใส่ใจในการทำงานของคณะแพทย์พยาบาล ที่ดูแลผู้ป่วยในสภาวะการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ณ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร นำโดยคุณอุปกิต ปาจาริยางกูล สมาชิกวุฒิสภาดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และเจ้าของรายการ ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ททบ. 5 คุณณัฐวรรณ สาสิงห์ ผู้ช่วยอธิการบดี รองคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้ร่วมกันบริจาคเงินสำหรับสร้างห้องปฏิบัติการ พร้อมอุปกรณ์สำหรับตรวจโควิด-19 มูลค่า 1,200,000 บาท และยังได้บริจาคเตียงสนามจำนวน 500 เตียง มูลค่า 500,000 บาท ให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โดยมีนายแพทย์ภูริทัศน์ แสงทองพานิชกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเป็นผู้รับมอบค่ะ
ผม ก็มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มาแสดงความขอบคุณ กับ แพทย์พยาบาลบุคลากร ทางการแพทย์ทั้งหลายที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นี้นะครับ เพราะว่าได้ทำงานกันเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อย่างหนัก แล้วก็ ด้วยความ ขอบคุณนะครับ ก็เลย มาให้กำลังใจในวันนี้ นอกจากนั้นแล้วผมได้มาบริจาคเงิน 1,200,000 บาทเพื่อช่วย ห้อง พิเศษเพื่อตรวจโควิด แล้วก็ รักษาผู้ป่วยนะครับ ยังได้ทราบว่าที่นี่เนี่ยจะทำโรงพยาบาลสนามอีก ก็ ผม และบริษัท UPA มหาชนจำกัด ก็ได้ร่วมกันบริจาคเตียง สนาม 500 เตียงนะครับ เพื่อที่จะ ไว้รับผู้ป่วยครับ
ในนามตัวแทนของโรงพยาบาลราชวิพัฒน์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านสวอุปกิจนะครับ ปัจจรียังกูลนะครับ ที่ มีจิตเมตตานะครับ มอบเงิน 1,200,000 บาท ให้กับทางโรงพยาบาลราชวิพัฒน์ของเรานะครับ เพื่อไปสร้างห้องปฏิบัติการในการตรวจเชื้อโควิด นะครับ ซึ่งทางโรงพยาบาลของเรานะครับ ก็สัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลประชาชน นะครับ ในช่วงของการระบาดโควิดให้ดี ที่สุดครับ
วันนี้เรามากันที่การประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ครั้งที่ 5 ประจำปี 2564 เมื่อวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคม 2564 ณ ห้องประชุมราชภัฏสภา อาคารอาภาภิรมชั้น 9 มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในงานได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข นายกสภามหาวิทยาลัย เป็นประธานในการกล่าวเปิดการประชุม ผู้ช่วยศาสตราจารย์นรีนาถ ศรีวรนาถ รองอธิการบดี เลขานุการสภา ขึ้นกล่าวถึงวาระหัวข้อการประชุมต่างๆ และมีคณะกรรมการสภาและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม และร่วมประชุมออนไลน์ตามวาระต่างๆ อาทิ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบ เรื่องพิจารณาผู้สมควรดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เรื่องการแต่งตั้งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ แต่งตั้งกรรมการติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เรื่องแผนการรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาตรี ภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นต้น ต่อจากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ได้กล่าวถึงการปรับแก้และพัฒนาการเรียนการสอนให้เป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจในระบบการเรียนการสอนในรูปแบบปัจจุบันมากขึ้น ทั้งนี้ ดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ กรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิกล่าวถึงการให้ความเห็นชอบร่างหลักสูตรปรับปรุงจำนวน 4 หลักสูตร และในช่วงท้ายท่านประธานได้สรุปผลการประชุม และได้นัดหมายให้ผู้ที่มีหน้าที่ในการดำเนินงานในส่วนต่างๆที่รับผิดชอบ ทำหน้าที่ให้เต็มความสามารถ และโชคดีปลอดภัยจากไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบ
UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เรามากันที่การประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2564 บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤษภาคม 2564 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทางบริษัทจึงจัดประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2564 ขึ้น ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ e-meeting โดยทำการถ่ายทอดสดการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์จากห้องประชุมของบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน โดยได้รับเกียรติจากพลเรือเอกไพโรจน์แก่นสาร ประธานกรรมการบริษัท เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม รองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหาร กล่าวเริ่มวาระการประชุมต่างๆ ตามที่แจ้งให้ผู้เข้าร่วมประชุมรับทราบ ในวาระต่างๆ อาทิ วาระการพิจารณารับรองการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ประจำปี 2563 วาระพิจารณารับทราบผลการดำเนินงานของบริษัทในรอบปี 2563 วาระพิจารณาอนุมัติงบดุล และบัญชีกำไรขาดทุนสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีประจำปีเป็นต้น บรรยากาศการประชุมเป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ และได้มีการตอบข้อซักถามของผู้เข้าร่วมการประชุม ที่มีข้อสงสัยตามวาระต่างๆ ที่ทางผู้เข้าร่วมประชุมได้ร่วมกันชี้แจงถึงข้อมูลต่างๆ เพื่อร่วมกันพิจารณาในการนำเสนอข้อมูล และหาเหตุผลต่างๆ เพื่อร่วมกันนำพาบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ในวาระต่างๆ ที่กำลังจะมาถึงในเร็ววันนี้ ให้ได้ผ่านกฎกติกาที่ทางตลาดหลักทรัพย์ได้กำหนดไว้ ในช่วงท้ายประธานการประชุมได้กล่าวขอบคุณในการร่วมมือร่วมใจของคณะกรรมการทุกภาคส่วนที่ได้เข้าร่วมประชุม และจะร่วมสร้างความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ทางบริษัทวางไว้อย่างเต็มความสามารถที่มีอีกด้วยค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ของโควิดซึ่งระบาดอย่างรุนแรงทำให้บริษัทต้องเปลี่ยนการจัดประชุมเป็นการประชุมแบบ e-meeting ในวันนี้นะคะ บริษัทก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมประชุมผ่านทาง Zoom มาทาง e-meeting มาแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะมากมาย ทางบริษัทก็จะนำข้อเสนอแนะเหล่านี้มาปรับปรุงนะคะ ให้บริษัทเนี่ยสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีความพึงพอใจมาก ผมได้เล่าว่าอยู่มากับบริษัทนี้ในฐานะกรรมการ2 ปีครึ่ง ครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่ 4 ซึ่งทุกคนคงเห็นพ้องกันว่ามีความเรียบร้อย แล้วก็เป็นไปตามกฎกติกาสากลเนี่ย ทุกคนพูดตรงประเด็นพูดอยู่ในวาระ ทั้งคำถามความเห็นก็ดี ผมถือว่าสร้างสรรค์เนี่ย และอย่างที่ท่าน CEO พูดว่าเราก็จะนำเอาความเห็นและก็คำแนะนำของท่านเนี่ย มาประกอบการดำเนินงานของเราต่อไปนะก็จะมีส่วนช่วยทุกอย่างมีความราบรื่น มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงขึ้น และผมก็มั่นใจเหมือนท่านดร.วิไลลักษณ์ว่า เราไปถึงธงที่ตั้งไว้แน่นอนนะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง